ค่ะยินดีที่ได้พบทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้และแวะดูคลิปนี้แปลว่านี่เป็นดวงของคุณ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่คุณอยู่อาศัยบอกท่านตอนนี้นะ บอกว่าขออนุญาตให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีให้สำหรับคุณ และไพ่จะดึงดูดเฉพาะคนที่พลังงานตรงกับไพ่ชุดนี้ ก่อนชมนะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและเข้ามารับชมสำหรับใครรู้สึกสนใจและชอบเข้ามาชม ถ้าใครไม่ชอบปัดผ่านได้เลยแปลว่านี่ไม่ใช่พลังงานของคุณนะก่อนอื่นเดี๋ยวพี่หมอจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องความโชคดีของคุณ ใน 9 วันนี้จะมีความโชคดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง นะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะดูเสร็จคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันละแบ่งนะคะ เนาะ คลิปนี้ให้กับคนที่พลังงานตรงกับ คนนั้นจะได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะเป็นสะพานบุญให้กันนะคะพร้อมแล้วก่อนอื่นเลยพี่หมอไปเลยนะพี่หมอจะเปิดให้3ใบนะใครชมนี่จะเป็นพลังงานดวงของคุณใน9วันนี้นะจ๊ะ โอเคมาเริ่มกันเลยสำหรับนะ ไพ่ใบแรกก่อน ไพ่ใบแรกบอกว่าว้าวไพ่ถ้วยคุณจะมีข่าวดีเรื่องการงานการเงินความรักไพ่ถ้วยเนี่ยคือความสำเร็จของทุกๆเรื่องเงินงานความรักแล้วคนที่มาดูคลิปนี้คุณคาดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจะสำเร็จและโดดเด่นเกี่ยวเรื่องการงานมากๆไพ่ใบนี้ธุรกิจลงทุนธุรกิจสำเร็จใครรอคอยงานตำแหน่งการงานสำเร็จหรือใครดีลงานที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่มากๆหลักแสนหลักล้านสำเร็จนะคะว้าวสำเร็จมาดูต่อไปไพ่ใบที่2กัน ว้าว2เหรียญไพ่ใบที่2แปลว่าการเงินบางคนอาจจะอยากแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินอยากปลดหนี้อยากเคลียร์หนี้เคลียร์สินบางคน2เหรียญเนี่ยมันหมายถึงการเงินหมุนต่อได้ไปต่อได้ผ่านไปได้บางคนก็แบบการเงินรู้สึกแย่มากจะไปต่อได้ไหมจะผ่านไปได้ไหมไพ่บอกคุณจะผ่านไปได้จะหมุนได้การเงินจะมีการหมุนเวียนไปต่อได้คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ยิ่งมาคู่กับใบนี้แล้วคือใครมีปัญหาเรื่องหนี้สินการเงินติดขัดหลังจากนี้ไปที่คุณเห็นคลิปนี้ภายใน9วันนี้คุณจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินที่มันหนักอกหนักใจอยู่นี้ให้มันผ่านไปได้นะฮะแปลว่าใครรอคอยเงินอยู่ก็จะได้เงินยื่นเรื่องทำธุรกรรมเอกสารเรื่องการเงินสำเร็จนะคะโอเคมาดูใบที่3ใบถัดไปหลับตาหลับตาหยิบนะปึ๊บ ว้าวใบที่3ขึ้นไพ่4ถ้วยแปลว่านะคะอะไรที่คุณหนักอกหนักใจเหนื่อยใจที่ผ่านมา4ถ้วยเนี่ยหมายถึงทุกอย่างมันจะขยับดีขึ้นความรักบางคนมีปัญหาเรื่องความรักนะอาจจะได้เคลียร์ใจกันอาจจะได้กลับมาคุยกันอาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะก็ถือว่าไพ่3ใบนี้เป็นพลังงานที่ดีเลยนะคะสำหรับใครผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าพลังงานนี้ดีมากก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะแล้วก็นะคะยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะในคลิปหน้านะคะวันนี้ดีใจแล้วก็ให้ทุกคนโชคดีที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ได้รับพลังงานดีๆนี้ไปหยิบจับทำสิ่งใดสำเร็จความรักให้เจอรักที่ดีการเงินติดขัดให้ผ่านไปได้เป็นกำลังใจให้ทุกๆวันและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ